ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องส่องพระ Channel ด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมได้พระจากคอจาหนวด องค์พระประโทนมาให้ดูกันนะครับ คือผมนั่งคุยกับจาหนวดอะจาหนวดบอกว่ารุ่นเนี้ยมีประสบการณ์เคยออกข่าวดังมาแล้ว ผมก็เลยขออนุญาตจาหนวดถ่ายคลิปนะ ขอดูยากนะครับ ผมบอกเลยว่าขอดูยากนะ ผมมาหาจาหนวดทุกวันนะครับ นึกยังไงไม่รู้ถือว่าเป็นความโชคดีของผมละกันอยู่ดีหยิบ ที่คอให้ผมดู เอาไม่ใช่โชคดีหรอกจริงๆผมจะถ่ายองค์นั้น จนวดบอกเอาองค์นี้ละกันองค์นี้เป็นห้อยประจำเขาไว้ในเสื้อนะฮะผมก็ไม่รู้ว่ามีอีกเส้นหนึ่ง อ่า รุ่นนี้รุ่นนี้ลองลองเล่าคร่าวๆได้ไหมครับว่ามีประสบการณ์ยังไงครับ
อ๋อรุ่นรุ่นนี้ที่ที่ผมหามาบูชาไว้ก็คือว่า มีประสบการณ์ที่ว่า รถตู้ ชนกับรถปิกอัพ
อ๋อ
แล้วมันเกิดไฟไหม้
อ่า
แล้ว ทั้งหมดตายยี่สิบห้าศพแต่นี้ว่าคนที่รอดตายของแฝนรุ่นนี้
อ๋อมีรอดตายใช่ไหม
อ่า
รอด
คนที่รอดตายแฝนรุ่นนี้ ก็เลยผมก็เลยว่าก็เลยหามามาใช้เป็นพระที่ที่ราคาไม่แพง
อันนี้เป็นข่าวนานหรือยังครับ
เป็นจำจำปีไม่ได้ก็
แต่ว่าก็หลายปีแล้วใช่ไหม
ไม่น่าหลายปีแล้วหลายปีแล้ว หลายปีแล้วแต่จำปีไม่ได้
คือตอนนั้นจนวดบอกว่าตอนที่ว่ามีประสบการณ์ใหม่ๆราคาพุ่งขึ้นไปหลายพันเลยเหรอฮะรุ่นเนี้ย
ราคาไม่ไม่ถึงหลายพันหลักพันกว่าบาท
อ๋อ
แค่พันกว่าบาท
พอพอข่าวมันนานไปคนก็แบบเหมือนหลงลืมนะว่าเคยมีประสบการณ์มาแล้วรุ่นเนี้ย
อ่า ครับครับครับแต่ว่าตอนนี้ราคาก็อยู่หลักร้อย
อ๋อ
หลักร้อยไม่หลัก ไม่กี่ร้อยหรอกครับเป็นเป็นเป็นพระที่ที่ไม่แพงแล้วก็น่าบูชาทีนี้ผมก็บูชาผมก็แขวนติดตัวอยู่ตลอด
อืม อืม อืม
เพราะว่าประสบการณ์ดีผมก็เลยหามาแขวนไว้
โอ้โหขอบคุณมากๆนะ
ครับ ครับ
วันนี้วันนี้จ่าจ่าหนวดนะครับ ให้ผมดูพระนะปกติไม่ไม่ค่อยให้ดูนะต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนดูแล้วฝากกดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ